Will be eliminated.
เฮ้ย
Reach the end within the 5
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
Green light.
ได้ยินเสียงเลย
ลั่นเอี้ยเอี้ย
Red light.
เอ้ยเฮียโอ้โห ตายเลย
ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย
ตายเลยอ่ะ เอาละทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เล่นแล้วกับห้องนี้นะ ก็คืออีกห้องหนึ่งมันไม่ได้เล่นสักทีก็เลยหา แล้วเมื่อกี้เราลองเล่นดูแล้ว มันโดนยิงแป๊บเดียวตายเลย เดี๋ยวเราลองเข้าห้องใหม่ไม่รู้ เนี่ยได้ยินเสียงปืนปะ มันจะมีคนเสียงปืนคือคนที่โดนยิงในสนามนะ อุ้ยมันมาก ทุกคนกำลังจะเข้าเกมแล้วนะ เราก็มารออยู่หน้าประตูนะคะตอนนี้ เอาแล้วนับถอยหลัง ไปจ้า มาแล้วประตูเปิด โอ้ยมันเดินช้ามาก ฮึบ ไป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  เออ นี่
Today we will be playing red light, green light.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
When it says green light, you can walk. When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
ไปจ้า
Reach the end within the 5-minute timer to win. Green light.
มันได้อยู่ตอนไหน โอ้ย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 คนมาเต็มเลย โอ้ย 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 เราให้เราเดินตอนไหนวะ เนี่ย โอ้ย อ๋อ ตายเลย ตายแล้ว แค่นี้แหละทุกคน โอเค bye bye จบการรีวิว มันวิ่งไป โอเค นี่ map นี้หนุกมาก เดี๋ยวดูนะ map นี้มันไม่เหมือน map อื่นๆ เห็นว่ามันจะเปิดเสียงเพลงอะ แบบนี้เหมือนในหนัง วิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> เฮ้ยนี่สนุก อืม อืมอืม อุ้ย อุ้ย เรื่องฆ่าตัวตายเลยอ่ะ เฮ้ยนั่นกระโดดเข้าเส้นชัย เย้เข้าแล้ว ผ่านจ้าผ่านจ้ามาตามมา ตามมาได้เข้าเงินรางวัลของเงินรางวัลหน่อย